นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่า แมวผู้ก้าวเดินไปตามใจตนเอง ครั้งหนึ่งนานมาแล้วตอนที่สัตว์เลี้ยงของมนุษย์ทั้งหลายยังคงเป็นสัตว์ป่ากันอยู่ สุนัขตามบ้านที่เราเห็นเมื่อก่อนมันก็คือสุนัขป่า ม้าที่เลี้ยงในคอกก็คือม้าป่าวัวที่เลี้ยงเอาไว้ในคอกก็คือวัวป่าและสัตว์ต่างๆมากมายที่มนุษย์เลี้ยงเอาไว้มันก็คือสัตว์ที่อยู่ในป่าต่างก็เป็นสัตว์ป่ากันทั้งหมด พวกมันชอบเดินทางท่องเที่ยวไปในป่าดิบชื้นตามนิสัยของพวกมัน แต่สัตว์ที่ป่าเถื่อนที่สุดนั่นก็คือเจ้าแมว แมวป่ามันมักจะเดินท่องเที่ยวไปไหนตาไหนตามใจตัวเองและมันก็คิดว่าที่ไหนที่ไหนก็เหมือนกันทั้งหมดนั่นแหละ ใช่แล้วนะตอนนั้นด้วยเช่นกันมนุษย์ผู้ชายเขาก็คือคนป่าเขาป่าเถื่อนอย่างน่ากลัวมาก และมนุษย์ผู้หญิงเขาก็ไม่ชอบเอาซะเลยที่มนุษย์ผู้ชายใช้ชีวิตป่าเถื่อนแบบนี้เธอเลือกที่จะอยู่ในถ้ำแทนที่จะนอนตามกองใบไม้ด้านนอกเธอก่อกองไฟสว่างไสวไว้ที่ด้านหลังของถ้ำเธอทำบ้านของเธอได้สะอาดเรียบร้อยมาก ในคืนนั้นนั่นเองมนุษย์ทั้งคู่กินเนื้อแกะป่าที่ย่างบนหินร้อนๆที่จัดปรุงแต่งด้วยกลิ่นกระเทียมอย่างอร็ดอร่อยจากนั้นมนุษย์ผู้ชายก็นอนลงหน้ากองไฟอย่างมีความสุข นอกถ้ำสัตว์ป่าจะนั่งรวมกันตรงที่สามารถมองเห็นแสงไฟอยู่ไกลๆได้และพวกมันก็ต่างสงสัยว่าแสงไฟนั้นคือแสงอะไรและแล้วเจ้าม้าป่าก็กระทืบเท้าของมันด้วยความตื่นตัวและกล่าวว่า เพื่อนข้าและศัตรูของข้า ทำไมมนุษย์ผู้ชายและมนุษย์ผู้หญิงคู่นั้นถึงได้ทำให้เกิดแสงไฟสว่างดวงใหญ่ดวงนั้นขึ้นมาในถ้ำได้ แล้วแสงไฟนั่นจะทำให้พวกเรามีอันตรายไหม สุนัขป่าเช็ดจมูกของมันขึ้นแล้วสูดดมกลิ่นพลางกล่าวว่า ข้าจะไปดูให้เห็นกับตาและจะถามให้รู้เรื่องไปเลยเจ้าแมวเจ้ามากับข้าสิ แมวตอบไปว่าไม่เอาเมียว ถ้าเป็นแมวข้าจะไปไหนตามใจของข้าข้าไม่ไปกับเจ้าหรอก ถ้างั้นเราก็ไม่ต้องมาเป็นเพื่อนกันอีก สุนัขป่าพูดจากนั้นมันก็ออกวิ่งตรงไปยังถ้ำ เมื่อเจ้าแมวเห็นสุนัขป่าวิ่งออกไปแล้วมันคิดว่ามันไม่จำเป็นจะต้องไปไหนต่อไหนกับสุนัข เพราะว่ามันสามารถไปได้ด้วยตัวเองเพราะที่ไหนๆก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละมันไม่จำเป็นต้องพึ่งใครในการเดินทางทั้งนั้นจากนั้นมันก็ค่อยๆเดินย่องไปยังถ้ำแห่งนั้นเหมือนกัน เมื่อสุนัขมาถึงปากถ้ำมันได้กลิ่นกระดูกแกะมนุษย์ผู้หญิงก็หัวเราะและพูดขึ้นว่า เจ้าตัวแรกมาแล้วเหรอฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าต้องการอะไรเหรอ สุนัขป่าตอบกลับไปว่า ข้าอยากรู้นักว่ากลิ่นอะไรทำไมถึงได้หอมแบบนี้มันน่ากินมาก มนุษย์ผู้หญิงจึงหยิบกระดูกแกะย่างโยนให้สุนัขป่าพลางกล่าวว่าลองชิมดูสิ ว่าแล้วสุนัขป่าก็กินจนเกลี้ยงด้วยความอร็ดอร่อย มนุษย์ผู้หญิงพูดกับมันว่า ถ้าเจ้าชอบอาหารที่อร่อยแบบนี้ตอนกลางวันเจ้าช่วยสามีของข้าหาอาหารสิ แล้วตอนกลางคืนก็ช่วยเฝ้าถ้ำให้ข้า ข้าจะให้เจ้ากินมากเท่าที่เจ้าต้องการ สุนัขได้ยินดังนั้นก็ตอบตกลงทันทีแมวแอบฟังบทสนทนาทั้งหมดก็พูดกับตนเองว่า โอ้โหนางมนุษย์ผู้หญิงคนนี้ฉลาดนักแต่ฉลาดไม่เท่ากับข้าหรอกเมียว จากนั้นมันก็เดินแกว่งหางเดินกลับไปในป่าโดยมันไม่ปริปากเล่าเรื่องนี้ให้สัตว์ป่าตัวใดๆฟัง เมื่อมนุษย์ผู้ชายตื่นขึ้นจึงถามกับเจ้าสุนัขว่า เจ้าสุนัขป่าจะมาทำอะไรอยู่ที่นี่ มนุษย์ผู้หญิงตอบแทนเจ้าสุนัขว่า สามีของข้ามันไม่ใช่สุนัขป่าอีกต่อไปแล้วนี่มันคือเพื่อนของเรา มันจะช่วยท่านล่าสัตว์ล่าอาหารด้วยกันและเฝ้าถ้ำของเรา ลึกเข้าไปในป่าดงดิบสัตว์ทั้งหลายต่างสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าสุนัขป่าที่มันเปลี่ยนไปขนาดนั้น จากนั้นเจ้าม้าป่าก็พูดขึ้นมาว่า ข้าจะไปดูให้เห็นกับตาว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าสุนัขกันแน่ข้าไปก่อนละแต่ว่าเจ้าแมวเจ้าต้องไปกับข้า แต่เจ้าแมวก็ตอบเช่นเดิมข้าไม่ไปหรอกเมียว ข้าเป็นแมวข้าจะไปไหนก็ตามใจของข้ามันเรื่องของข้า แต่มันทำเหมือนเดิมมันแอบย่องตามเจ้าม้าป่าไปอย่างเงียบๆจากนั้นเมื่อมนุษย์ผู้หญิงได้ยินเสียงย่ำเท้าและสะบัดขนคอของเจ้าม้าเธอก็หันกลับไปดูพลางหัวเราะชอบใจแล้วกล่าวขึ้นว่า สัตว์ตัวที่สองมาแล้วเจ้าต้องการอะไรหรือ ม้าป่าตอบกลับไปว่า ข้ามาดูว่าเจ้าสุนัขมันอยู่ที่ไหน มนุษย์ผู้หญิงกล่าวว่า เจ้าสัตว์ป่า เจ้าม้าป่าเจ้าจงก้มหัวอันป่าเถื่อนลงมาและสวมเชือกเส้นนี้ไว้เจ้าจะได้กินหญ้าแสนอร่อยวันละสามครั้ง จากนั้นม้าป่าก็ได้ก้มหัวให้มนุษย์ผู้หญิงสวมเชือกแล้วเจ้าม้าก็หายใจพรืดลงท้องไปแล้วพูดว่า ข้าจะเป็นทาสรับใช้ท่านพญาแสนอร่อยนั่น อาฮ่านางมนุษย์ผู้หญิงคนนี้ฉลาดแต่ก็ไม่ฉลาดเท่ากับข้าหรอกเจ้าม้าป่าช่างโง่เสียจริงเงี้ยว แล้วมันก็เดินกลับเข้าป่าไป เมื่อมนุษย์ผู้ชายและสุนัขกลับจากการล่าสัตว์เขาถามกับภรรยาว่า เจ้าม้าป่ามันมาทำอะไรอยู่ที่นี่ ผู้หญิงมนุษย์ตอบกลับไปว่า มันไม่ได้ชื่อว่าม้าป่าแล้วล่ะจ้ะแต่มันคือข้ารับใช้ตัวแรกของเรา เพราะมันจะให้เราขี่หลังและพาเราไปยังที่ต่างๆตลอดไป เวลาท่านออกไปล่าสัตว์ท่านก็ขี่หลังมันด้วยสิ ต่อมานางวัวป่าเดินตรงเข้ามายังถ้ำนั้น โดยยกหัวอันป่าเถื่อนของมันสูงขึ้นและมองไปรอบๆและมันก็พูดกับมนุษย์ว่า ข้าจะให้น้ำนมทุกวันเพื่อแลกกับหญ้าแสนอร่อย และเมื่อมนุษย์ผู้ชายกับม้าและสุนัขกลับมาจากการล่าสัตว์ เขาก็ถามภรรยาด้วยคำถามเดิม มนุษย์ผู้หญิงตอบกลับไปว่า มันไม่ได้ชื่อนางวัวป่าแล้วล่ะจ้ะแต่นี่คือผู้ที่ให้อาหารอันมีคุณค่า มันจะให้น้ำนมสีขาวอุ่นๆแก่เราตลอดไป แล้วข้าจะดูแลมันเองเวลาที่ท่านกับเจ้าสุนัขและเจ้าม้าออกไปล่าสัตว์ วันต่อมาเจ้าแมวรอดูว่าจะมีสัตว์ป่าตัวใดจะไปยังถ้ำนั้นอีกหรือไม่ แต่วันนั้นก็ไม่มีสัตว์ตัวใดเข้ามาในป่าอีกเลย ดังนั้นมันจึงไปที่ถ้ำแล้วมันก็เห็นมนุษย์ผู้หญิงกำลังรีดนมแม่วัวอยู่ และมันก็ได้กลิ่นหอมน่ากินของน้ำนมสีขาวอุ่นๆ มันจึงเอ่ยขึ้นว่า นางวัวป่าเมี่ยวหายไปไหนล่ะ ข้าไม่เห็นนางอยู่ในป่าเลย เจ้าแมวป่าเจ้ากลับเข้าป่าไปเถิด เพราะถ้ำของเราไม่ต้องการทั้งเพื่อนและข้ารับใช้อีกต่อไปแล้ว ข้าไม่ใช่เพื่อนและไม่ใช่ข้ารับใช้เมียว ข้าคือแมวผู้ที่จะไปไหนมาไหนก็ได้ตามใจตัวเอง แล้วทำไมเจ้าไม่มาพร้อมกับเจ้าสุนัขตัวแรกของข้าตั้งแต่คืนแรกคืนนั้นเลยล่ะ เจ้าสุนัขป่ามาแต่งเรื่องอะไรให้เจ้าฟังหรือ ก็เจ้าบอกข้าเองว่าเจ้าจะไปไหนต่อไหนก็ได้ตามใจของเจ้า และไอ้เจ้าที่เห็นว่าไปไหนมาไหนก็ได้ มันก็เหมือนกันทั้งนั้นแหละ เจ้าไม่ใช่ทั้งเพื่อนและข้ารับใช้เจ้าพูดเองทั้งนั้นนี่ เจ้าจงไปทำอะไรก็ไปตามใจชอบเถอะ เหมือนที่เจ้าอยากจะทำอะไรก็ทำ ข้าจะไม่มีวันเข้าไปอยู่ในถ้ำเลยเหรอ ข้าจะไม่ได้ดื่มน้ำนมสีขาวอุ่นๆได้เหรอเมียว ถ้าเป็นหญิงที่ฉลาดและสวยมาก ท่านคงไม่ใจร้ายต่อแมวสักตัวหรอกนะ ข้ารู้ดีว่าเจ้าฉลาด แต่ข้าไม่เคยรู้เลยว่า ข้าสวย ถ้าอย่างนั้นข้าจะต้องต่อรองกับเจ้า ถ้าหากเจ้าทำความดีให้ข้าเชยชมเจ้าได้อย่างใดอย่างหนึ่ง ข้าจะให้เจ้าเข้ามาในถ้ำได้ และเจ้าก็อย่าลืมสัญญาของข้าล่ะ ที่ว่าถ้าข้าทำให้เจ้าพอใจ ข้าจะอยู่ในถ้ำของเจ้าตลอดไป มนุษย์ผู้หญิงโกรธมากแต่เธอก็หุบปากและได้แต่นิ่งเงียบ แต่แล้วทารกน้อยก็ร้องไห้ขึ้นอีกเพราะแมวไปเสียแล้วผู้เป็นแม่ก็ไม่สามารถทำให้เงียบเสียงได้เพราะตอนนี้เด็กน้อยทั้งดิ้นทั้งร้องไห้จนหน้าแดงจากนั้นเจ้าแมวป่าก็ได้กลับมาอีกครั้งให้หนูน้อยนั้นหัวเราะเสียงดังตามไปเล่นกับแมวทั่วทั้งถ้ำอย่างสนุกสนานจากนั้นเด็กน้อยเล่นกับแมวเพลียจนเผลอหลับไป จากนั้นไม่นานเจ้าเหมียวก็ไม่ออกไปไหนมันนั่งอยู่ข้างกองไฟอย่างแสนสบายมนุษย์ผู้หญิงไม่พอใจเป็นอย่างมากจนกระทั่งเจ้าหนูตัวเล็กๆออกมาจากรู แล้วจากนั้นเจ้าหนูตัวเล็กๆมันก็วิ่งไปทั่วพื้น มนุษย์ผู้หญิงรีบร้อนตอบและพูดกลับไปว่า ไม่มีอันตรายแน่นอนอย่างนั้นเจ้าก็รีบกินมันเข้าไปเร็วๆสิแล้วข้าจะไม่ลืมบุญคุณเจ้าเลย จากนั้นเจ้าแมวกระโจนรวดเดียวก็จับเจ้าหนูตัวจ้อยได้สำเร็จแล้วมนุษย์ผู้หญิงก็เอ่ยขึ้น ข้าขอบใจนะขนาดเจ้าสุนัขเพื่อนตัวแรกของข้ายังจับหนูได้ไม่ว่องไวเหมือนเจ้าเจ้าคงต้องฉลาดมากเป็นแน่ เป็นไงล่ะ เอ่ยปากชมข้าได้แล้วนะตอนนี้ข้าก็ได้ดื่มนมอุ่นๆวันละสามครั้ง ทุกๆวันแล้วเจ้าเหมียวเจ้ามันแสนจะฉลาดราวกับมนุษย์เชียวนะแต่จำไว้ด้วยนะว่าเจ้าไม่ได้ต่อรองกับมนุษย์ผู้ชายหรือสุนัขนะ แล้วข้าก็ไม่รู้ว่าทั้งคู่จะว่าอย่างไรเมื่อพวกเขากลับมา เป็นไรไปละเมียวถ้าข้ามีที่นอนอุ่นๆข้างกองไฟในถ้ำกับมีนมอุ่นๆให้ข้ากินวันละสามครั้ง ข้าก็จะโอเคเลยล่ะ แต่ข้าก็ไม่สนหรอกว่ามนุษย์ผู้ชายกับสุนัขจะทำอะไรกับข้า เย็นวันนั้นเมื่อมนุษย์ผู้ชายกับสุนัขกลับเข้ามาในถ้ำ มนุษย์ผู้หญิงก็เล่าเรื่องราวที่ได้ต่อรองกับเจ้าแมวให้ทั้งคู่ฟังและขณะที่เล่าเจ้าแมวก็นั่งยิ้มอยู่ข้างกองไฟแล้วมนุษย์ผู้ชายก็พูดว่า ก็ได้เจ้าจะอยู่ที่นี่ก็ได้แต่เจ้าต้องจับหนูให้ได้วันละสามครั้งเหมือนที่เจ้ากินนมได้วันละสามครั้งเช่นเดียวกัน ข้าถึงจะไม่ทำอันตรายอะไรเจ้าหวังว่าเจ้าคงเข้าใจนะ ข้าจะจับหนูให้เจ้าก็ได้แต่ข้านั้นต้องสามารถไปไหนมาไหนได้แล้วแต่ตามใจข้าก็แล้วกันเมียว แล้วเจ้าสุนัขก็พูดขึ้นมาบ้างว่า ช้าก่อนเจ้าแมวป่าเจ้ายังไม่ได้ต่อรองกับข้าเลยถ้าเจ้าใจร้ายต่อหนูน้อยตอนที่ข้าอยู่ในถ้ำแล้วละก็ข้าจะวิ่งไล่เจ้าไปจนกว่าจะจับเจ้าได้แล้วถ้าข้าจับเจ้าได้เมื่อไหร่อีกแล้วละก็ หวังว่าเจ้าคงเข้าใจนะว่าจะเกิดอะไรขึ้น เจ้าเหมียวลองนับเขี้ยวของเจ้าสุนัขดู เจ้าเหมียวจึงกลัวมาก มันจึงตอบไปว่า ถ้าข้าอยู่ในถ้ำข้าจะใจดีกับหนูน้อยตลอดไป ถ้าเขาไม่มาดึงหางข้าแรงเกินไปเมียวข้าก็ยังเป็นแมวที่น่ารักได้เหมือนเดิม แต่ว่าต้องมีข้อแม้ข้าจะไปไหนมาไหนได้ตามใจตัวเองเหมือนเดิมได้เช่นกัน สุนัขคำรามใส่มันแล้วพูดว่า แต่ไม่ใช่ตอนนี้ที่มีข้าอยู่แถวนั้นหรอกนะ เจ้ามันพูดมากเกินไปแล้ว นับจากนี้ถ้าข้าเจอหน้าเจ้าเมื่อไรข้าจะวิ่งไล่เจ้าจนเจ้าต้องหนีขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ทุกครั้ง ว่าแล้วมนุษย์ผู้ชายก็ขว้างรองเท้าใส่เจ้าแมวจนมันวิ่งหนีออกไปจากถ้ำแทบไม่ทัน จากนั้นทุกๆครั้งที่มนุษย์ผู้ชายเจอแมว เขาก็จะขว้างสิ่งของต่างๆใส่มัน และสุนัขก็ด้วยเช่นกัน ทุกครั้งที่มันเจอแมวมันก็จะวิ่งไล่กวดเจ้าแมวทำให้เจ้าแมววิ่งหนีขึ้นไปบนต้นไม้บ้าง แต่เจ้าแมวก็ยังคงรักษาคำพูดที่เคยให้กับพวกมันไว้ มันจะล่าหนูและใจดีต่อเด็กเวลาที่มันอยู่ในบ้าน แต่เมื่อมันทำหน้าที่ของมันเสร็จเรียบร้อยแล้วในระหว่างวันและในยามค่ำคืน มันก็จะกลับไปเป็นแมวผู้ที่ชอบเดินไปไหนมาไหน ตามใจชอบของมันนั่นเอง